ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เที่ยวเมืองไทยหลงรักประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกรมการศาสนานำธรรมะสู่คนทั้งมวล คัมรี่ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ บริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมีแนวคิดในการยกระดับการทำงานเพื่อสังคมภายใต้สโลแกนโตโยต้าขับเคลื่อนความสุขโดยมุ่งเน้นการขับเคลื่อนสังคมไทยเข้าสู่ยุคแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยการดำเนินกิจกรรมใน 3 ส่วนหลักนั่นก็คือ 1. การพัฒนาเศรษฐกิจในโครงการโตโยต้าธุรกิจชุมชนพัฒน์ 2. การพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโครงการโตโยต้าเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนและ 3. การพัฒนาสังคมในโครงการถนนสีขาวและโครงการสังคมแห่งความสุขโตโยต้าร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย อร่อยเหาะวันนี้น้องสอนน้องหมิวครับโอ้โหเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย
ใช่ค่ะ
ร้านนี้มีชื่อเสียงเก่าแก่มายาวนานกว่า 20 ปี
ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะเจ้าของตำแหน่ง แชมป์ข้าวหมูแดง
โอ้โฮ
นี่ครับผู้สร้างตำนานร้านข้าวหมูแดงเจแวน
เย
ใช่แล้วค่ะ
้
โอ้โหแล้วเป็นไงบ้างได้ชิมเมื่อสักครู่นี้น้องหมิวน้องสอนครับ
โอ้โฮ ที่สำคัญก่อนบอกก่อนเลยว่าอิ่มมาก เพราะว่ากินไปเยอะมากค่ะพี่หอย ไก่เขาน่าจะมีความกรอบกรอบแล้วก็คือหนังเขาเนี่ยจะกรอบมากค่ะ แต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยก็จะนุ่มๆอร่อยมาก
โอ้โห
ที่สำคัญคือข้าวหมูแดง
ครับ
มีทีเด็ดอยู่ที่หมูกรอบ
โอ้โห
โอ้โห เอาเป็นว่าร้านเนี้ยอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยค่ะ
นี่ครับตระกูลหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่และข้าวขาหมูโอ้โห
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
สาวๆนี่ก็ไปวิ่ง5 กิโลก็10 วันติดต่อกัน
ใช่
เดี๋ยววิ่งกลับกรุงเทพเลยค่ะ
เลยครับต้องรีดน้ำหนักแต่นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งนะฮะตัวอย่างของการทำกิจการร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงแล้วก็นี่ฮะดูว่ามืออาชีพเลยนะ และนี่ก็นี่ทายาทเจแว่นสวัสดีครับอันนี้เจอะไรครับเนี่ย เจตี้นะครับโอ้นี่เจแว่นนี่เขามีลูกสาวลูกกี่คนฮะ ลูกสองคนนี่คนโตแล้วคนเล็กครับ อ๋อนี่อันนี้ตี้นะนุ่นตีตีนู่นนะ นี่ อาตีเราอยู่นี่ฮะอาตีสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สับทั้งวันเลยนะ
อาตีหน่อย
สวัสดีค่
ครับนี่
ค่ะที่ร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
6 โมงเช้าถึง3 โมงครึ่งครับ
6 โมงเช้าแล้ววันไหนที่ลูกค้าเยอะเป็นพิเศษคะ
เสาร์อาทิตย์ครับเสาร์อาทิตย์จะเยอะกว่า
แล้วทีเด็ดร้านนี้นี่ยังไงบ้างครับ สูตรเด็ดของเราเนี่ยฮะ
ครับ ข้าวมันไก่ครับหมูแดงหมูกรอบครับ
โอ
ครับผ้ม
แล้วขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขายมา20 ปีแล้วครับ
โอ้โห20 ปีแล้วนี่อาตินี่รุ่นเท่าไหร่แล้วครับ
ผมเป็นรุ่นที่สองครับผม
รุ่นที่2นะครับโอ้โหนี่ดูว่านี่สับสับวันวันนี่ฮะเนี่ยฮะโอ้โหนี่
วันนึงนี่ขายกี่ตัวคะไก่เนี่ย
30 กว่า40ครับ
อันนี้เฉพาะไก่ต้มอย่างเดียวหรือว่ารวมไก่ทอดด้วย
เฉพาะไก่ต้มครับผมเฉพาะไก่ต้มอย่างเดียว
10 กว่าตัว ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกค้าจะเยอะขนาดไหนค่ะ
แล้วนะฮะ หลักที่เจ๊แว่นได้สืบทอดบ่มเพาะมาถึงทายาทรุ่นที่2อย่างอาตีกับอาตี้เนี่ยครับ ในการทำกิจการร้านข้าวหมูแดงให้อร่อยเหาะอย่างต่อเนื่องไม่มีเรตติ้งตกนี่ ยังไงบ้างครับที่เจ๊แว่นสั่งสอนมาเนี่ยครับ
ต้องใส่ใจลูกค้าครับ ต้องดูว่าลูกค้าชอบอย่างไหนอะไรอย่างไงครับ แล้วก็เอาใจเขาให้เยอะๆครับลูกค้าสำคัญที่สุดครับ
เดี๋ยวให้พี่อาตินะคะช่วยพูดเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามารับประทานอาหารที่นี่หน่อยค่ะ
ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญนะครับข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่ทอดครับ ยินดีให้บริการครับราคามิตรภาพครับ
นี่นะครับร้านอาหารอร่อยเหาะที่ตลาดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบเจ๊แว่นอร่อยเหาะ นี่แหละครับร้านดังกับข้าวหมูแดงรสเด็ดในตลาดอำเภอแม่สอดใครที่มาแม่สอดก็อย่าลืมแวะมาชิมกันนะครับ ช่วงหน้าดังครั้งดีอำเภอแม่สอดหลวงพ่อทันใจดีที่วัดไทยสามัคคี